วันนี้เราไม่แนะนำร้านเติมเกม ร้าน Pay to Win Top Up ร้านเติมเกมที่สะดวกรวดเร็ว เติมเองได้โดยไม่ต้องรอคิว และที่สำคัญ ราคาถูกและปลอดภัย ต้องที่นี่ร้านเติมเกม Pay to Win Top Up สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตามใจ Channel นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม The Ragnarok นะครับ เราจะมาอยู่กับอาชีพเสกนะครับ โดยที่การรีวิวในวันนี้นะครับ เราจะดูกันที่มี 2 สายนะครับ สายไล่ไว สายไล่แรงสายไล่แรงครับ สายเดินไล่ครับ กับสายตีไวนะครับ โดยตัวละครตามใจจะรีวิวขั้นต้นก่อนคือสายตีไวนะครับ การอัพ status นะครับ ก็คือINT 100ครับ DEX เราเอาแค่ ไล่ไม่มีหลอดครับ คือ 1250 ครับ แล้วก็ที่เหลือลง AGI นะครับ แล้วก็ของสวมใส่ตามใจนะครับ เป็นสายตีไวเนาะ ก็จะเน้น AGI ทั้งตัวนะครับ แล้วก็การ์ดที่เสกขายไม่ได้คือการ์ดฟาโลครับ ลด SP ในการใช้ เพราะว่า skill auto skill เราจะใช้ SP เยอะมากครับ ทุกใบเหมือนกันหมดนะหมวกอะ Nightmare 2ออกฮีโร่แล้วก็ฟาโลครับ เหมือนกันหมดครับ อันนี้จะเพิ่มเติม คือการ์ดหนูนะครับ ส่วนสมุดนะครับ ก็ตีตามธาตุสมมุติเราจะไปตีตัวอะไรก็ใส่การ์ดเผ่านั้นนะครับ ผมยกตัวอย่างเดี๋ยวผมเราจะไปตีหมีใส่หมีนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับเรามาดูที่ชุดเกราะครับ เราใส่กัน frost 2ชั้นอยู่แล้วครับ ต้องให้ได้เกิน 100%นะครับ ตรงนี้ฟีด ใส่การ์ด AGI เหมือนเดิมครับ เราไปใส่ตีไวนะครับ ก็เป็นการ์ดแมลงสาบคู่เนาะแองเจลิงขาดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ต่อไปผ้าคลุม AGI ล้วนเลยเห็นไหมครับ ตามใจทำไว้ บาโฟ GR ได้ AGI คลิด้วยก็จะพิเศษหน่อยนะครับ รองเท้าตามใจก็จะใส่ AGI ล้วนเห็นไหมครับ ยกเว้นอมรลานะครับ มันได้ทุก status เนาะ นี่ครับ เห็นไหมครับ AGI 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 เห็นไหมครับ ต่อมาเป็นแหวนครับ ตามใจก็จะใส่ AGI ล้วนครับ แล้วก็โคโบ2นะครับ อันนี้มาตินเอาไว้หาเงินนะครับ ก็คือน้องแบบลาเจโรปี้มาขายนะครับ อีกฝั่งขวาก็เป็น AGI ล้วนครับโยโย่คุกี้แล้วก็โคบอล2ใบเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็เป็นของสวมใส่คร่าวๆแบบเซ็ตพื้นฐานนะครับ ทีนี้ skill เสกนะครับ skill เสกนะครับจำเป็นจริงๆคือ3 skill นะครับ Fire Bolt Lightning Bolt Cold Bolt ตามธาตุนะครับ ส่วนที่เหลือ 10 อีก 9 แต้ม คุณอยากอัพอะไรอัพครับ อยากอัพ strike อัพ อยากอัพอะไรอัพ ของตามใจอัพแบบตามใจอยากเล่นนะครับ ก็จะเป็น Energy Code ไซส์ไว้ขุดคน แล้วก็ mana เด้ง ซึ่งตัวเนี้ยค่อนข้างจะไม่จำเป็นนะครับ มันเพิ่มน้อย กินยาขึ้นเยอะกว่า ตามใจก็อัพเพื่อที่แบบ ประหยัดยาแล้วกันนะครับ ต่อไปคัส2ครับ เราจะแบ่งเป็น2สายนะครับ เดี๋ยวคัส2ผมขอให้แบ่งเป็น2สาย สาย auto spell แบบตามใจนะครับ ตามมาได้เลยครับ สมุด10แล้วก็เอาสมุดตัวนี้10นะครับ ส่วนมังกรคุณจะเอาหรือไม่เอาก็ได้ครับ มันบวก INT 10ถ้าคุณไม่เอามังกรคุณอัพลงมาเลยครับ1เราจะมีแต้มเหลือ10นะครับ จะมา1 1 1ใช่ไหมครับ1 1เพิ่มอันนี้เป็นอันนี้อีก2ถูกไหมครับ ก็เป็น5เราเหลืออีก8 7 6และนี่5ครับเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งคุณจะไปอัพอะไรก็ได้ครับที่คุณชอบ ทำไมถึงเอาไฟครับไฟมันเพิ่ม damage P damage และ PAE damage ครับ คุณจะอัพน้ำเพิ่มให้เพื่อนก็ได้ครับเผื่อมี water ball ของ wizard นะครับ นี่เป็นการอัพ skill ทั้ง2สายเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราจะมาดูการเล่นนะครับของ gameplay และการฟาร์ม เราจะมาดูการฟาร์มกันนะครับ ว่า น้องน้องน่ะสายไหนดีกว่ากัน เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเราจะตั้งตีเฉพาะหมีธาตุดินนะครับ อันนี้เป็นสาย auto spell นะครับตีแล้วไฟฟ้าไฟโบออกด้วยนะครับดูนะครับ ก็ถามว่าปิดมอนเร็วไหมมันจะปิดมอนเร็วมากครับแต่ข้อเสียคืออะไรครับเห็นไหมครับเดินหามอนเห็นไหมครับ ข้อเสียอย่างเดียวคือเดินหามอนครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แต่ปิดมอนไวไหมครับไวไวมากครับเวลา skill ออกพร้อมกันซ้อนกันครับเห็นไหมครับ ข้อเสียคือเดินหามอนครับ map นี้จะเห็นไม่ชัดเนื่องจากหมีมันเยอะนะครับหมีมันเยอะ มันจะเห็นไม่ชัดครับเดี๋ยวตามใจขออนุญาต set skill ใหม่นะครับอันนี้คร่าวๆให้ดูก่อน คือ map นี้ไงไม่เห็นไม่ชัดครับเดี๋ยวตามใจจะ set skill ใหม่ให้ดูนะครับตั้ง auto นะครับ เราก็จะใส่ Lightning Bolt แทนผมจะพาไปดูมอนแบบ map ทั่วไปที่ เขาอยู่กระจายตัวกันนะครับ map นี้เป็น map ลับแล้วกัน map ไว้เก็บเวลทุกคนนะครับ ผมจะพาไปหาน้องนี่ครับ นี่ครับ เราจะตีแต่มารีนาสเปียนะครับ โอเคครับพร้อมครับ คุณดูนะครับน้องจะเดิน แทบจะดูครับน้องต้องเดินยาวถึงตัวแล้วก็ค่อยๆตีครับ ดูนะครับ ดูนะครับดูนะครับเดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยๆครับดูไปเรื่อยๆอันนี้มอนยังกระจุกอยู่นะครับก็เห็นป่ะต้องเดินอ้อมไปนู่นครับ ถามว่าปิดมอนไวไหมไวมากครับนี่ครับเริ่มแล้วครับเริ่มเจอข้อเสียแล้วครับนี่ครับเดินยาวครับเห็นป่ะ คุณดูนะครับคุณดูนะกับอีกสายหนึ่งสายไล่เวทล้วน อันนี้จะเทียบไม่ได้นะครับเนื่องจาก ตามใจเป็นการ์ด AGI ทั้งตัวนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับ คุณว่าสายไหนเก่งกว่ากันครับเดินไกลๆแล้วยิงรัวๆอย่างนี้ ถ้าเกิดตามใจเปลี่ยนการ์ด AGI ทั้งตัวที่เอาตีเร็ว 409 เห็นไหมครับ ตัวนี้เฉพาะการ์ดรวมแล้ว 98 ครับเอา 98 นี้เป็นการ์ด INT ล้วนครับ ผมจะตีแรงขึ้นอีกประมาณ 30อีก 50% ครับเพราะว่านี่200ถูกป่ะมาอีก100หนึ่งอ่ะ ก็ damage จะประมาณ1,500,000 150,000ครับ แล้วคุณดูความใกล้ความไกลครับคุณดู เห็นยังครับเห็นไหมครับไม่เสียเวลา damage แรงขึ้น 50% คุณต้องลองคิดชั่งน้ำหนักดูนะครับว่า สายไหนดีกว่าตามใจพูดเลยว่า สายสมุดสู้ไม่ได้ครับณปัจจุบันนะครับเท่าที่ตามใจทดลองทดสอบมาแล้วสายสมุดมันดียังไงมันได้เปรียบตรงไหนครับโอเคข้อดีของสายสมุดณเวลานี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับเดี๋ยวขออนุญาตปรับ skill นะครับ ข้อดีของสายสมุดเวลานี้คือเร่ง damage บอส ได้สูงที่สุดครับจบมอนบอสไวมากครับ เราจะพาไปดูที่ dungeon นี้แล้วกันครับ Dungeon Brave Dungeon เพราะว่าเวลา skill มันออกซ้ำกันรัวๆมันจะแรงมากๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูพี่มายานะครับมาดูครับ นี่ครับ แล้วเวลาเอาผมลืมเปิดตี auto อันนี้ให้คุณดูนี่ก่อนให้คุณดูนี่ก่อน ให้คุณดูนี่ก่อน ให้ดูคุณดูอันนี้ก่อนอันนี้ประมาณ เหลือ47นะครับเหลือ47เหลือ47นะครับเดี๋ยวเราเปิดใหม่ก่อน เปิดใหม่ก่อนผมลืมเปิด โอเค โอเค แป๊บหนึ่งนะผมต้องไล่ skill เข้าไปด้วยมันจะได้ยุติธรรมนะครับ มันจะไม่เสียเวลาไล่ตรงนู้น เพื่อความยุติธรรมของแต่ละสายนะครับไป น้องมายาคนเดิมชั้นเดิมนะครับไป เมื่อกี้เหลือ47นะครับแล้วคุณลองดูสายนี้ครับ ดูความเก่งของเขาครับ สักพักอ่อนกว่าผมอายเลยนะ48ครับเร็วกว่ากัน1วิครับ เร็วกว่า1วิครับอันนี้ให้มองภาพรวมเวลาเราตีบอสยาวๆนะครับ เร็วกว่ากัน1วิ ตกคิดเป็นประมาณ 10% เร็วกว่า damage มากกว่าประมาณ 10% ครับแต่ตอน TaamJai test นะครับ test กับบอสแมงสาบ damage มากกว่า2เท่าครับคือตีนานๆนะครับ อันเนี้ยบอสมายาตัวเนี้ยผม test แล้วครับ TaamJai test แล้วครับ damage ที่เห็นเนี่ยครับ คือตอนใช้สมุดได้1.6 ล้าน ไอ้ตอนสายเวทอย่างเดียวได้1.6 ล้านสายสมุดได้2.5 ล้าน ครับก็ประมาณ2เท่าครับ เพราะฉะนั้นสรุปได้เลยว่าสายสมุดสายตีใกล้นะครับ เน้นตีบอสเน้นทำ damage ระยะยาวแบบไม่ใช่ฟาร์มมอน ถ้าฟาร์มมอนใช้สายเลเวทจะดีกว่าครับ เสกนะครับสายตีไวสาย auto spell นะครับณเวลานี้ เล่นได้ content ไหนบ้างข้อดี1ตีบอสครับตีบอส damage สูงสุด ทำอะไรก็ได้ที่ monster ไม่เดินไม่เคลื่อนไหวครับจะรีด damage ได้2เท่า ของสายไล่เวทครับณเวลานี้นะครับณ patch นี้ ข้อเสียคือฟาร์มครับมันจะเดินตีมอนมันจะช้าครับอย่างดูในจอนะครับ นี่ครับ เนี่ยมันจะเดินไปหามอนครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เราปิดตี auto นะครับมันจะไล่เวทรัวๆครับนี่ครับสายไล่เวท สายไล่เวทครับเห็นไหมครับสายไล่เวทดูไม่ต้องเดินครับไล่เวทรัวๆเห็นไหมครับ ดูครับดูครับไม่มีเดินไปหามอนครับ ข้อดีของสายไล่เวทครับ สายไล่เวทเล่นได้ทั้ง content PVP PVE แต่ว่า damage บอสจะน้อยกว่าสาย ตีไวครับแต่อย่าลืมว่าสายไล่เวทดูครับไล่เวทไม่หยุดไล่เร็วและไล่แรงครับ ถ้าคุณเป็นสายตี ครับคุณต้องเดินไปหามอน แทนที่จะไล่เวทรัวๆให้มันจบเร็วๆครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ การรีด damage auto ดีกว่า เล่น PVP เล่นทั่วไปเล่นออลาวสายไล่เวทดีกว่าครับ เพราะฉะนั้นผมถ้าแนะนำนะเวลานี้ทำสายไล่เวทครับ อย่าลืมสายตีไว ASPD คุณต้องอย่างน้อยคือ 3,000 3,000 ครับเอ้ย300 ครับ 300 ครับ ไม่ว่าจะเป็นสายอะไรก็ตามต้องทำ cast speed 1250 ครับ เพราะฉะนั้นคุณเอาค่าที่คุณไปอัพ AGI มาอัพ INT นะครับ ผมจะได้ INT เพิ่มอีก100 damage จะแรงขึ้น 50%ครับ สายไล่เวทจะไล่เวทกินขาดครับ ผมแนะนำว่าสายไล่เวทกินขาดครับ ก็ถ้าถามตามใจตามใจแนะนำแบบนี้ครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับสำหรับ การรีวิวเสก แบบละเอียดเลยนะครับ ถ้าใครสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับ มาดูนะครับ คลิปตามใจนะครับ อย่าลืมร้าน Pay to Win Top Up นะครับ เติมดีเติมถูกเติมไวใส่โค้ด TJCH แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้น้องตามใจด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ